คน short หุ้นถูกใจสิ่งนี้สายหาหุ้นทำกำไรตลาดขาลงใช้งานได้แล้วบน TRADEMAN Mobile มีขั้นตอนอะไรบ้าง มาดูกันเลยครับ หลังจากที่ทุกท่านทำการเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เลือกที่ Analysis จากนั้นเลือกที่สแกนครับ วันนี้เราจะเลือกในส่วนของลูกค้าที่สมัครสมาชิกนะครับ เป็นสายหาหุ้นทำกำไรตลาดขาลงครับ เข้ามาสู่สูตรสแกนสายหาหุ้นทำกำไรตลาดขาลงนะครับ คนที่สามารถใช้สูตรสแกนนี้ได้จะต้องเป็นสมาชิกระดับ Starter ขึ้นไปที่รองรับในส่วนของปัจจัยพื้นฐานหรือว่า Fundamental นะครับ ถึงจะสามารถใช้งานได้ โดยแนวคิดการค้นหาหุ้นจะเป็นแนวคิดของการหาหุ้นที่ราคาอ่อนแอ ก็คือมีโอกาสปรับตัวลดลงนะครับ เป็นแนวโน้มขาลงโดยใช้การวิเคราะห์ทางกราฟเทคนิคและปัจจัยพื้นฐานนะครับ เพื่อทำกำไรจากตลาดขาลง แต่ถือว่ายังมีความเสี่ยงเนื่องจากถ้าสูตรสแกนเนี่ยสแกนหุ้นที่เป็นแนวโน้มขาลง แต่ปรากฏว่าหุ้นนั้นนะครับมีการเปลี่ยนจากแนวโน้มเป็นขาลงเป็นขาขึ้น เราจะต้องทำการ cover นะครับหรือว่าหยุดการมองลงนั่นเอง ทีนี้เงื่อนไขการค้นหาเราสามารถแตะที่เงื่อนไขการค้นหาได้นะครับ ก็คือมีทั้งหมด แปด ข้อ เราสามารถดูรายละเอียดได้ว่า แปด ข้อมีอะไรบ้าง ทีนี้ถัดไปเป็นส่วนของอัตราผลตอบแทนหุ้นต่อณช่วงเวลานะครับ เราจะดูได้ว่ารายการปัจจุบันที่ยังไม่ cover ความแตกต่างของหุ้นขาลงคือ ถ้าลงเราจะยืมหุ้นมา short นะครับ ถ้าเรามองว่ากลับตัวเป็นขาขึ้น เราต้องคืนหุ้นที่ยืมมา เขาเรียกว่าการ cover รายการปัจจุบันที่ยังไม่ได้ cover หมายความว่าถ้าเรา short หุ้นที่อยู่ในรายการปัจจุบัน แล้วยังไม่ cover เนี่ยเฉลี่ยได้ สิบสองจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ รายการที่ cover แล้วนะครับก็คือ หนึ่ง เดือนได้บวก หนึ่งจุดสี่แปด นะครับ แล้วเราก็สามารถดู สาม เดือน หก เดือน หนึ่ง ปี และตั้งแต่เริ่มได้ ให้สังเกตในรายการปัจจุบันนะครับ รายการปัจจุบันพบว่าหุ้น ดับเบิลยู เอช เอ นะครับมีแรง short เป็นสถานะมีแรง short นั่นเอง ที่สัญญาณ short ที่ ห้าจุดห้าศูนย์ บาท ถ้าเราแตะที่สถานะมีแรง short จะขึ้นว่ามีแรง short วันนี้เวลา สิบโมงสามนาที ถ้าเรา short ที่ราคา ห้าจุดห้าศูนย์ บาท ตอนนี้เรามีกำไรอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ สมมติว่าถ้าผมแตะไปที่หุ้น ดับเบิลยู เอช เอ จากนั้นไปในส่วนของ Analysis จะขึ้นว่าผิดตัวก็คืองบไม่ดี ผิดเวลาก็คือกราฟเป็นขาลง ผิดราคาหรือว่าราคาไม่เหมาะสมก็คือมีราคาแพง ก็คือมี downside มากกว่ามี upside ถ้าแตะไปที่ดูในส่วนของชาร์ตสังเกตว่าจุดสูงสุดของ ดับเบิลยู เอช เอ ลดต่ำลง แสดงว่ากราฟมีแนวโน้มเป็นขาลงชัดเจน ก็เหมาะสำหรับการ short ตามที่โปรแกรมคำนวณเอาไว้ แตะกลับไปนะครับที่โปรแกรม ทีนี้ถ้าสมมุติว่าวันนี้ผ่านไปนะครับ สถานะมีแรง short จะเปลี่ยนเป็นถือรอ อย่างเช่นหุ้น ทิป เอช เนี่ยสถานะเป็นถือรอนะครับ เนื่องจากมันเกิดแรง short ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับผ่านไปแล้วนั่นเองแบบนี้ ส่วนหน้าที่ของเราก็คือรอ สมมติว่าเรา Short หุ้น ดับเบิลยู เอช เอ นะครับ ผ่านไป หนึ่ง วันมันจะเปลี่ยนเป็นสถานะถือรอ รอโปรแกรมแจ้งเตือนนะครับ เมื่อเปลี่ยนสถานะจากถือรอเป็นมีแรง cover ให้เราทำการคืนหุ้น ดับเบิลยู เอช เอ ที่เราทำการ Short เอาไว้ จะสังเกตว่าในช่วงที่ตลาดเป็นขาลงเนี่ย เราก็สามารถทำกำไรในช่วงที่ตลาดเป็นขาลงได้ง่ายขึ้น ไม่จำเป็นจะต้องรอซื้อหุ้นเพื่อให้ขึ้นเท่านั้นนะครับ แบบนี้นั่นเอง ทีนี้ในช่วงที่ตลาดเป็นขาลง เพื่อนๆก็สามารถหาหุ้นเพื่อ Short ทำกำไรในขาลงได้แล้วนะครับ มาลองใช้งานกันดูนะครับบน TRADEMAN Mobile เพื่อให้นักลงทุนประหยัดเวลาเพื่อเรื่องที่สำคัญกว่าในชีวิตครับ